หนังสือเพลงหน้า สี่สิบเอ็ด มาในวันนี้ ชีวิตสุขอุรา รวมถวายบูชา ด้วยใจเปรมปรี โศกเศร้าไม่มี สุขชีวิตชื่นใจ ที่พระผู้ไทย นำเราสู่วิมาน รวมกับชาวสวรรค์ สุขสันต์ยินดี สรรเสริญสดุดี แด่เจ้าจอมราชา
พระเจ้าจอมราชา
ขับเพลงประสาน
เพลงประสา น
เสียงดังกังวาน
รังกังวา น
ด้วยใจรักชื่นบาน ณสถานวิมาน
เดชะนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอแผนทางของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปแต่ด้วยพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงเป็นหนทางนำมนุษย์ไปพบกับพระบิดา ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเป็นความจริงที่ทรงสว่างมวลมนุษย์ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเป็นชีวิตที่ฟื้นฟูมนุษยชาติขึ้นใหม่ ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพทรงพระกรุณาภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัยให้พระบุตรถ่อมองค์ลงมากอบกู้มนุษยชาติที่พินาศไป พระองค์ทรงช่วยทุกคนให้พ้นจากการเป็นทาสของบาปแล้วโปรดให้เขาได้รับความยินดีนิรันดรด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นเป็นเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ ในปีที่กษัตริย์อุสซียาห์สิ้นพระชนม์ ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่บนบัลลังก์สูง และตั้งอยู่บนที่สูง ชายฉลองพระองค์แผ่เต็มพระวิหาร สลาฟหลายคน หลายตนยืนอยู่เหนือพระองค์โดยรอบ แต่ละตนมีปีกหกปีก ใช้สองปีกบังหน้า สองปีกคลุมเท้า และสองปีกใช้บิน เซราฟเห็นแต่ละคนต่างร้องรับกันว่า ศักดิ์สิทธิ์ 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 องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล แผ่นดินทั้งหมดเต็มไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เสาประตูทั้งหลายสั่นสะเทือนเพราะเสียงของผู้ร้อง และพระวิหารก็มีควันเต็มไปหมด ข้าพเจ้าพูดว่า วิบัติจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพินาศแล้ว เพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากมีมลทิน อาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติริมฝีปากมีมลทิน ถึงกระนั้นในตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล และเซราฟตนหนึ่งบินมาหาข้าพเจ้า ถือคีมคีบถ่านที่ลุกอยู่มาจากแท่นบูชา เซราฟตนนั้นสัมผัสปากของข้าพเจ้าพูดว่า ดูสิ สิ่งนี้สัมผัสริมฝีปากของท่านแล้ว ความผิดของท่านก็ถูกลบล้างแล้ว บาปของท่านก็ได้รับการอภัยแล้ว แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะส่งใคร ใครจะไปแทนเรา ข้าพเจ้าทูลตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ โปรดทรงส่งข้าพเจ้าไปเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นคือใครผู้ใด พระองค์คือพระเจ้าผู้เข้มแข็ง
องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ ทรงความรุ่งเรืองเป็นอาภรณ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระอานุภาพห้อมล้อมเป็นอาภรณ์ โลกตั้งอยู่อย่างมั่นคง จะไม่มีวันสั่นสะเทือน พระบัลลังก์ของพระองค์ตั้งมั่นอยู่ตั้งแต่แรกเริ่ม พระองค์ทรงดำรงอยู่ตลอดมา
กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นคือใครผู้ใด พระองค์คือพระเจ้าผู้เข้มแข็ง
พระองค์ทรงดำรงอยู่ตลอดมา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สายน้ำทั้งหลายส่งเสียงขึ้นมา สายน้ำทั้งหลายส่งเสียงขึ้นมา สายน้ำทั้งหลายส่งเสียงกึกก้องดังเสียงฟ้าคะนอง
กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นคือใครผู้ใด พระองค์คือพระเจ้า ผู้เข้มแข็ง
กฤษฎีกาของพระองค์มั่นคงอย่างยิ่ง ความศักดิ์สิทธิ์คู่ควรกับบ้านของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้และตลอดไปในอนาคต
กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นคือใครผู้ใด พระองค์คือพระเจ้า ผู้เข้มแข็ง
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
ถ้าท่านถูกด่าว่าเพราะพระนามของพระคริสตเจ้า ท่านย่อมเป็นสุข เพราะพระจิตผู้ทรงสิริรุ่งโรจน์ พระจิตเจ้าของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ และผู้รับใช้ย่อมไม่อยู่เหนือนาย ถ้าศิษย์เทียบเท่าอาจารย์และผู้รับใช้เท่าเทียมกับนายก็เป็นการเพียงพอแล้ว ถ้าเขาเรียกเจ้าบ้านว่าเบเอลเซบูล เขาจะเรียกลูกบ้านร้ายกว่านั้นสักเท่าใด อย่ากลัวมนุษย์เลย ไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หูจงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก นกกระจอกสองตัวเขาขายกันเพียงหนึ่งบาทไม่ใช่หรือ ถึงกระนั้นก็ไม่มีนกสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้นดินโดยที่พระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านถูกนับไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย ท่านมีค่ามากกว่านกกระจอกจำนวนมาก ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์เราจะยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ และผู้ที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์เราก็จะไม่รับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
ในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกระแสเรียกของประกาศกอิสยาห์ โดยในบทอ่านที่หนึ่งได้พูดถึงกษัตริย์อุซียาซึ่งสิ้นพระชนม์และช่วงที่กษัตริย์อุซียาสิ้นพระชนม์นั้นชนชาติอิสราเอลก็เริ่มประพฤติตนไม่ดี ประพฤติตนห่างเหินจากพระเจ้าตัดชีวิตของตัวเองออกจากพระเจ้าและก็ที่สุดพระเจ้าก็ต้องลงโทษพวกเขา โดยให้ชาวอัสซีเรียนั้นได้ยกทัพมาโจมตีชนชาติอิสราเอล ถึงแม้พระเจ้าด้วยความยุติธรรมพระองค์ก็ต้องลงโทษแต่ด้วยความรักและเมตตา พระองค์ก็ยังปรารถนาที่ให้พวกเขานั้นได้พบถึงความดีและความงดงามแห่งชีวิตพระองค์จึงได้มีกระแสเรียกไปถึงประกาศกอิสยาห์โดยพระองค์นั้นได้บอกว่า เราควรที่จะส่งใครไปหาคนพวกนี้เพื่อไปประกาศสารแห่งความรอดให้กับพวกเขา และประกาศกอิสยาห์เองเมื่อท่านได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่านก็กลับมายอมรับถึงตัวเองว่าตัวเองไม่คู่ควรและไม่เหมาะสมตัวเองเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ และเมื่อท่านได้รับการชำระจากองค์พระเป็นเจ้าด้วยเสรับตอนนั้นที่ได้ เอาคีบถ่านไฟมาแตะที่ริมฝีปากเพื่อทำให้ท่านนั้นเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์ท่านก็ยอมรับกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดส่งข้าพเจ้าไปเถอะ มันเป็นสิ่งที่สื่อสะท้อนให้เราเห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้าและน้ำใจของเรามนุษย์ แน่นอนพระเจ้าพระองค์มีพระประสงค์แห่งความรัก พระองค์ปรารถนาที่จะให้เราแต่ละคนนั้นเข้าไปสู่ความดีและความงดงามแห่งชีวิตของเราแต่ละคนเพื่อเป็นประจักษ์พยานถึงพระเมตตารักของพระองค์แต่เราแต่ละคนก็มีน้ำใจ เราแต่ละคนก็มีอำเภอใจด้วยซึ่งพระองค์ไม่บังคับ ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนว่าเราอยากที่จะสานต่อ หรือทำให้ ความปรารถนาของเรากับพระสงฆ์ของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคน แต่พระวสารในวันนี้ก็เช่นเดียวกันสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าได้บอกกับเราก็คือสิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หู ก็ให้ไปประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน พระองค์ต้องการบอกว่า พระองค์ก็ไม่ได้ทรงบังคับเรา ที่จะให้เรานั้นเป็นประจักษ์พยานถึงพระเมตตารักของพระเจ้าทั้งๆที่พระองค์นั้นมีความปรารถนาแบบนั้น และถ้าเราจะตอบกับตัวเองว่าเราต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าเราต้องการที่จะเป็นประจักษ์พยานของพระเจ้าเราก็จะต้องตั้งใจที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ในชีวิตด้วย พระสุรเสียงของพระองค์นั้นเป็นเหมือนเสียงกระซิบ ถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะฟัง แน่นอนเราคงไม่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเราจะเอาอะไรไปประกาศให้กับผู้คนได้ ฉะนั้นเราจึงต้องมีความตั้งใจอย่างชีวิตเงี่ยหูที่จะฟังเสียงกระซิบนั้นให้ได้ยินว่าพระเจ้าพระองค์ทรงตรัสและบอกอะไรกับเรา เพื่อเรานั้นจะได้ออกไปประกาศเรื่องราวเกี่ยวกับความดีและความงดงามแห่งชีวิตได้ โดยพระองค์ตอกย้ำคำว่าอย่ากลัวถึงสามครั้งด้วยกันในพระวสารในวันนี้เพื่อที่สะท้อนให้เราได้เห็นว่าถ้าเราทำหน้าที่เป็นประจักษ์พยานถึงความรักขององค์พระเป็นเจ้า เราก็จะอยู่ในความเมตตาของพระองค์แล้วก็แน่นอนองค์พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตอกย้ำให้เรารับรู้ว่าวิถีชีวิตของเราแต่ละคนนั้นล้วนอยู่ในพยานสอดส่องขององค์พระเป็นเจ้า โดยพระองค์ได้พูดถึงนกกระจอกว่าแม้ดูเหมือนว่ามันจะไร้ค่าแม้ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีคุณค่าอะไรแต่มันก็ไม่สามารถจะตกลงลงพื้นดินได้ถ้าหากว่าพระเจ้าไม่เห็นชอบด้วย นั่นคือทุกชีวิตอยู่ในพยานสอดส่องอยู่ในความรักขององค์พระเป็นเจ้าซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้พระเจ้าบอกว่าเราต้องมั่นใจแต่พระเมตตารักขององค์พระเป็นเจ้าแล้วก็อย่ากลัว พระองค์จึงได้ตอกย้ำคำว่าอย่ากลัวถึงสามครั้งเพื่อให้เรานั้นได้รับรู้ว่านี่คือเรื่องที่จริงจังกับชีวิตของเราถ้าเราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าถ้าเรายอมรับในความจริงว่าชีวิตของเราอยู่ในพยานสอดส่องของพระไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็มั่นใจได้ว่าพระเป็นเจ้าพระองค์นั้นถ้าไม่ทรงรับรู้หรือไม่ต้องการให้เกิดมันก็คงจะไม่เกิด แต่ถ้าพระเจ้าพระองค์ทรงต้องการให้เกิดกับชีวิตของเราแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราต้องเป็นสิ่งที่ดีๆแน่ๆพระองค์ต้องมีอะไรสักบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการที่จะตรัสหรือต้องการที่จะบอกกับเราในชีวิตของเรานั้นเราจึงต้องมีสติในการในชีวิตแล้วก็ไต่ตองถึงสิ่งที่เป็นพระสงฆ์ของพระเป็นเจ้าในชีวิตของเราแต่ละคนเพื่อเรานั้นจะได้เป็นประจักษ์พยานที่แท้จริงถึงพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกถวายพระพรพระวิทัยเมตตาประทานปังซึ่งพระเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินพระน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกถวายพระพรพระวิทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและพระน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าคนไหนพระเจ้าทางตามตามตามพระคาถาวิชาของเจ้าในวันนี้ทางพระทัยเถิด พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพสรการแด่บูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าก็ให้การถวายบูชาเป็นเกียรติแด่พระนามของพระองค์ชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์และช่วยให้ประพฤติตนเหมาะสมกับชีวิตนิรันดรยิ่งขึ้นทุกวันด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์พระเป็นเจ้าแห่งพันธสัญญาและสันติภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์ทรงเรียกอับราฮัมให้ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเพื่อแต่งตั้งเขาให้เป็นบิดาของชนทุกชาติพระองค์ทรงเรียกโมเสสให้ช่วยปลดปล่อยประชากรของพระองค์ให้เป็นอิสระและนำไปยังดินแดนแห่งพระสัญญาเมื่อถึงเวลาที่กำหนดพระองค์ทรงส่งพระบุตรมาทำนับอยู่ท่ามกลางข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อกอบกู้ให้พ้นจากบาปและความตายพระองค์ประทานพระจิตเจ้าพาบันดาลให้มนุษย์ทุกชาติได้เป็นประชากรใหม่ชาติเดียวกันเพื่อสร้างพระอาณาจักรของพระองค์ในโลกนี้ให้มนุษย์มีอิสรภาพเป็นบุตรของพระองค์โดยปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งความรักที่ทรงกำหนดไว้ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดแต่ประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้าพระบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินได้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเพื่อการเลี้ยงหันค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นกับพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปกับท่านและทั้งหลายทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมแต่ปังบันดาลชีวิตกระถ้วยโลหิตบันดาลความรอดที่แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิโรธกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าเป็นพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นขอประทานสันติสุขทุกวันนี้แต่พระกรุณาพ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขพระรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับคณะสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านพระยาทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรถึงความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและของราชตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าจงกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราได้มอบสันติสุขและความรักของเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือพระทรงลบล้างบาปของโลกเพื่อที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้ว โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับพระพรที่ช่วยให้รอดพ้น และสรรเสริญพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ พระบิดา และพระบุตร และพระจิต ประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้ว จงเป็นสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองเจ็ดสอง ให้เราไปประกาศพระนามพระเยซูผู้ไถ่โลกา ยึดพระธรรมเป็นหลักชีวามั่นคง ให้เราไปดำเนินชีวิตด้วยดวงจิตที่สัตย์ซื่อตรง ในหนทางพระคริสต์ผู้ทรงชีวา ที่